สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้พวกผมช่อง Six1Nine ครับ จะมารีวิวสกิน Krixi นะ Tatsumaki นะครับ สกินนี้ผมโดนไป 5,230 กว่าคูปองนะ โอ้โห สวยนะ สกิลหนึ่งสวยมาก โดนแล้ว เอ้ย เน็ตโหล นี่ไง โอ้โห โคตรแรง ความรู้สึกมันกว้างขึ้นนะครับผม สกินนี้นะ สวยอะ เราไปเล่นบนดีกว่า ออกไปรองเท้ากันซีซีก่อนนะผม ตอนนี้ผมจะไม่ออกเป็นตัดเลือดนะ ให้ดูว่าออกดีกว่า โอ้ย ใจเย็น เจ็บนะนั่นน่ะ อ้าว หิว แตก <laughs> โอ้โห ท่าวาร์ป เยส สวยจัด ได้อยู่นะ 5,200 คูปอง ถ้าไม่สวยอีกนะ ผมจะด่าให้นะ บนกดเละเลยนะ สกิลหนึ่งสวยว่ะ ชอบว่ะ ยังไงน้อง เราไปเติมบนนะ เดี๋ยวเราดักก่อน ใกล้เวล4แล้ว เวล4พอดีครับผม เฮ้ย เน็ตเป็นไรเนี่ย เอ้ย ลิงมา ลิงมาเพื่อน โห เกือบยกลิงได้แล้ว หอยได้ ถอยก่อนนะ ผมก็จะตายแล้ว อันไหน อันไหน มาหน้าหมดว่ะ ถอยก่อน ถอยก่อน ช่วยรักษีนะ โอ้โห โคตรแรงเลย เอมิลี่ลงเป็นข้ออ่ะ ผมลืมดูอันตีว่ะเมื่อกี้ ลืมดูอันตีว่ะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง สกินถือว่าสวยนะครับผม ฝั่งเขาเป็นลิงป่าใช่ปะโอเค มันบัฟมาเปล่าวะทำไมรู้สึกแรงๆจังวะ ดักเมจแล้วก่อนนะ น่าจะไม่มานะ ช่วยเพื่อนตีมังกรก็ได้ เอ๊ะเมจ โอ้ยโดนหอกไอเวเนี่ย เฮ้ยโดนแช่ เรียบร้อย อันติมา โอ้โห หินหล่นใส่หัวแตกยับ ถอยมา ไม่ได้นะ โอ้โหลาดได้เฉยเลย สวยเพื่อนไม่ได้ลาดนะ เราช่วยนาย โอเค ถ้าบัฟมันสวยว่ะ มาครับ เติมบนนะ ลิงอยู่บนนะ เฮ้ย อ้าว ลิงแตกนะ เย็ดเค แครี่สอยร่วงเลย เมจเขาอยู่กลางนะ เป็นด่าน ไอ้สลิมมา มาดิเพื่อน เมดมาปิด เรียบร้อย เอ๊ะ ผมช่วยนะ แครี่ผมไม่ได้มารัดนะ เสี่ยวลิงชิบหายเลยว่ะ ผมไม่ขึ้นตัดเลือดแล้วนะ ออก damage ล้วนดีกว่า เดี๋ยวขึ้นเป็นสปุกกี้มาก่อนนะ รีด damage ขึ้นจอก่อเล็กมาก่อน อันตินี่ก้อนหินอย่างสวยนะหล่นใส่หัว เอ้ยล่างเอาล่างได้ปะ เอ้ยบนแตกนั่นน่ะ โอ้โหบนแตกฟรีเลย สลิมเอา ลิงอยู่ป่าซ้ายนะ ไม่โดนครับ ถ้าโดนเราจะวิ่งเร็วขึ้นนะ ถ้าหนึ่งผมมันดูกว้างๆขึ้นนะมันทำให้เล่นง่ายขึ้นนะ สวยว่ะ เอ้ยเอมิลี่มา โอ้โหสลิมเจ็บนะนั่นน่ะ เกือบมิดรอดอ่ะ แตก สวย เออป้อมป้อม ไม่มีอันตีว่ะ มงกุฎต่อเลยครับผม โอ้โหแตก <laughs> สวย เก็บ หมดตีนะไอ้ลิงเกิดนะเพื่อนลิงเกิดนะ ผมต้องเซฟหน่อย ลิงมาแน่อะ โดนลิงโดนโอ้โหนิดเดียวเอง สวยเพื่อนถอยก่อนนะกูไม่อยู่แล้ว ถอยก่อนละ ลิงนิดเดียวเองว่ะ โยนตีดิโอ้โหสวยจัดมีแบบรูปหน้ามาด้วยว่ะ มาเพื่อน เฮ้ยรอด้วยดิยังไม่ได้โชว์โหดเลย เกือบแตกนะ สลิมโคตรสวยแครี่ผมรออยู่เลยนะ โหโคตรแรงอะตอนเนี้ยใครก็ได้อะ เดี๋ยวขึ้นไปนี่ดีกว่าอีวิวดีกว่า ดูดิ ดูดิไม่แรงได้ไงอ้าว อ้าวแตก โคตรแรง ลิงเกิดแล้วลิงเกิดแล้วเดี๋ยวรอยกลิงให้ แตกไปลิงสวย โอเคครับผมถ้าใครชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สกินนี้ผมว่าสวยนะ กับที่เสียไป 5,200 กว่าคูปองอะ สวยใช้ได้เลย ใครชอบก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมลาไปก่อนครับขอบคุณครับ